ป่ากับ carry ทำเหี้ยอะไรไม่
Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech.
ได้มึงดูป่ากับ carry อยู่กับบูโนปิงมึงดูเพื่อนเขาสี่คนลุม
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
มึงดูป่ากับ carry บูโนปิงแม่งเอาคนเดียว อยู่อะนะ
No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me.
มึงรอดู เลือดบูมึงดูไอ้เหี้ยมึงดูเลือดบูแล้วมึงดูไอ้เหี้ย
Yeah, every friend in my family. From my girl, every fan I meet myself.
กระโดดสวนมาแล้วโมซาร์ทใส่ดูช็อตนี้มึง
I'm too on till I'm too off.
ว่ามึงว่า พวกมึงจะกล้าเข้ามามึงดูบูเข้าอ่ะไอ้เหี้ยยิ่งแม่
Come down to make new thoughts, like dropping off of that rooftop.
แล้วมึงดูเนี่ยคัดไฟไว้เลยนะตัว
Hold my devil, but I knew not to make moves based on my mood drops.
damage สองตัวมึงดูโดนบูโนปิงตักดักอยู่ข้างหลังนะแล้วเพื่อนเข้ามาเล่นกับ
แนะนำเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ สามร้อย บาทถึง หมื่น บาท อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวันปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV สามารถทักเพจแอดมินฟองมาได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะสวัสดีเราจะมา reaction นะการพลิกเกมของบูโนปิงนะคือบอกเลยว่าเกมนี้มันมากนะแล้วก็หลายๆคนเรียกร้องให้กูออกมา reaction แล้วก็มาอวยน้องบูนะแน่นอนเลยว่าเกมแบบนี้กูไม่พลาดแน่นอนนะเรียกได้ว่าเป็นการพลิกเกมอย่างแท้จริงนะเพราะว่าในเกมเนี่ยเพียงแค่แปดนาทีอีวอโดนนำไปสิบต่อหนึ่งนะมาดูกันว่าในเกมนี้นะบูโนปิงพาทีมพลิกเกมได้ยังไงนะเดี๋ยวกูจะ reaction ไปด้วยนะคือหลายๆคนน่ารู้แล้วนะว่ากูค่อนข้างอวยบูโนปิงนะถึงแม้จะแบบไม่ค่อยได้รับความนิยมนะก็คือยอดวิวอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ถ้ามึงไปดูคลิปที่กูเอามาอวยล้วนแต่เป็นคลิปโชว์โหดของน้องเขาทั้งนั้นนะคือกูบอกเลยว่ากูมองคนไม่ผิดแน่นอนนะนี่คือผู้สืบทอดเจตจำนงของเฟิร์สวันเว้ยทุกคนคือบอกเลยว่าแบบเหมือนกูเห็นร่างเฟิร์สเหมือนกูเห็นแบบเฟิร์สวันในร่างของบูโนปิงอ่ะไอ้เหี้ยเล่นแม่งโคตรดุดันแล้วก็เล่นแม่งโคตรฉลาดนะทุกการใช้ skill ของบูโนปิงคือแม่งคิดแล้วทั้งนั้นอ่ะไม่มีแบบจังหวะเข้ามงเข้ามั่วเลยนะคือการเก็บไอ้ Wind Shift skill สองเนี่ยที่แบบใช้ reset แล้วก็กระโดดเข้ากระโดดออกคือบูโนปิงแม่งทำได้แบบโคตรพ่อโคตรแม่ perfect อ่ะในเกมเนี่ยถึงแม้ในช่วงต้นเกมอีวอจะโดนเยอะนะมึงรอดูนะตั้งแต่กลางเกมไปนะโอ้โหบูโนปิงแม่งคัดฟงคัด fight คือแบบไอ้เหี้ยคือข้างหลังของทีม เค โอ จี อ่ะเล่นไม่ได้เลยนะโดนแบบโดนน้องบูแบบคัดไว้หมดเลยนะแล้วก็ทำให้เพื่อนแบบเล่นง่ายเลยถึงแม้ในเกมนี้สกอร์น้องบูอาจจะแบบไม่ได้แบบโดดเด่นเป็น สิบ ยี่สิบ ตัวแต่คือสไตล์การเล่นของเขาคือแม่งสุดจัดจริงๆนะแล้วกูกล้าพูดเลยว่าคนที่แบกอีวอตอนนี้คือบูโนปิงเว้ยนะถึงจะมีซัมเมอร์มาแบบนิดๆหน่อยๆนะแต่เอาจริงคือกูพูดเลยนะว่าซัมเมอร์แม่งมาตรฐานตกนะในเกมแรกที่เล่นฟลอเรนติโนแม่งปาดอกแม่งอย่างมั่วนะในเกมนี้เล่นอาริโป้เนี่ยก็จังหวะการเติม fight ก็ค่อนข้างมั่วเหมือนกันนะแต่คือทีม เค โอ จี ต้นเกมแม่งทำได้ดีจริงนะทำได้แบบโคตรสุดอะ เค โอ จี อะ คือ หลายๆคนแม่งก็บอกว่ากูแม่งอวยอวยเกินไปนั่นนู่นนี่นะมึงรอดูแล้วกันนะว่าแบบคนที่แบกอีวอสในซีซั่นนี้กูกล้าพูดเลยว่าบูโนปิงนะแล้วก็ถ้าอีวอสได้เข้ารอบเนี่ยบูโนปิงนี่แหละเป็นคนที่จะพาเข้ารอบนะถึงแม้โอกาสมันจะค่อนข้างต่ำตอนนี้เพราะว่าแบบหลายๆทีมไอ้เหี้ยคือวาเลนเซียน่าตบแบบทารอนได้ตั้งเกมนึงอ่ะทั้งที่เขาก็เพิ่งรวมตัวกันนะเว้ยวาเลนเซียแต่แบบ ตบแชมป์เก่าแล้วคือแม่งเล่นสูสีกับแชมป์เก่าด้วยนะวาเลนเซียนะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองเหมือนกันแต่วันนี้คือจะมา reaction บูโนปิงนะก็ช่วงต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรนะเราก็จะดูไปนิดๆหน่อยๆแหละเพราะว่าต้นเกมอย่างที่กูบอกแล้วว่า เค โอ จี แม่งแบบนำอีวอสไปสิบต่อหนึ่ง kill อะนะตอนนี้สองนาทีสกอร์ที่ศูนย์ศูนย์อยู่
อยู่แบบสุดขอบจอขอบชีต
ก็บอกเลยว่าในช่วงต้นเกม เค โอ จี มันเน้นแบบออแบบอเลนล่างอะนะคืออทีละสี่ทีละห้ามึงมึงดูอย่างจังหวะนี้นะไอ้เหี้ยมากันสี่คนเลยแล้วช็อตนี้แม่งเปิดคือสวยมากอะแล้วคือการเติม skill ของ เค โอ จี แม่งแบบทำได้โคตรดีมึงดูปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยคือแบบ all in เลยอะทั้งแบบ ulti วอนเดอร์วูแมน ulti ของไฮยาเตะ ulti ของอ่าซาต้านะ ก็เรียกได้ว่าได้ไปเพียงแค่ตัวเดียวนะว่าปอซ่ามันชุบทันเมื่อกี้เนี่ย
เห็นเขาโผล่ตัวแรกปุ๊บใส่เลย โอ้โหเขาอยู่กันเยอะ
เออสามนาทีนะตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรอย่างที่กูบอกแหละไอ้เหี้ยเกมมันจะเดือดหลังแบบสิบนาทีขึ้นไปอ่ะโอ้โหบูโนปิงตรงนี้โดนดักว่ะโอ้โหแล้วกระโดดเข้าไปมึงดูนั่นเนี่ยน้องเขาคือเล่นจังหวะดีมากมึงดูไอ้เหี้ยต่อเลือดไปได้ตั้งเยอะนะแล้วคือเป็นคนที่มีสติตลอดเวลาเมื่อกี้ถ้าคนที่ไม่มีสติแบบเหม่อลอยนิดนึงเมื่อกี้ตายเลยนะกด ulti ไม่ทันเมื่อกี้ตายได้เลยนะแต่คือบูโนปิงมีสติไงนะสติอยู่กับเขาตลอดเวลาโอ้โหแล้วตรงนี้โดนบินมาน่าจะแตกไปแต่บอซ่าไม่แตกนะช็อตนี้จำได้อยู่คือเป็นเกมที่กูดูไปแล้วนะแล้วคือแบบประทับใจกูมากอ่ะไอ้เหี้ยคือพลิกเกมได้สุดจัดจริงๆนะเป็นการพลิกเกมแรกของการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Summer เลยเพราะเพิ่งแข่งวันแรกนะแล้วเป็นการที่พลิกเกมโดยน้องบูอ่ะเออกูกล้าพูดเต็มปากเลยว่าคนที่พาทีมพลิกในเกมนี้ก็คือน้องบูนะคือไม่ได้อวยเกินเหตุจริงๆนะพวกมึงรอรับชมเลยนะให้ไม่เชื่อกูนะหรือว่าถ้าใครแบบอยากดูแบบเร็วๆก็รีไปตอนสิบนาทีนะเพราะช่วงต้นเกมใครใครที่แบบอยากดูแบบช้าๆก็ดูไปพร้อมกันแต่ถ้าใครอยากดูแบบช่วงที่แบบเริ่มมันแล้วก็รีไปที่สิบนาทีเลยหมายถึงเวลาในเกมนะเพราะบางทีเวลาในเกมกับในคลิปอาจจะแบบไม่ตรงกันนะ <laughs> กูอ่านคอมเมนต์ <laughs> นะไอ้ศิลวิทย์บอกว่า DNA อมไมบูแน่นอนนะ <laughs> คือแบบไอ้เหี้ยคือกูบอกเลยนะว่าคอมเมนต์ข้างๆอ่ะไอ้เหี้ยคือกูเป็นเจ้าของช่อง DNA ใช่ป่ะใครที่พิมพ์ DNA คือมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงคือจังหวะที่บูเข้าตลอดเนี่ยนะตัวหนังสือสีแดงแม่งขึ้นมาเต็มเลยโอ้ DNA DNA นั่น DNA นี่เต็มไปหมดเลยโอ้แล้วตอนนี้โอ้เข้ามาอย่างที่บอกเลยว่า เค โอ จี แม่งอออไฟเลนล่างเยอะมากนะแล้วนี่มาอห้าคนเลยนะโอ้โดนไปสี่ศูนย์นะสับอีวอสนะตอนนี้สี่นาที คือคนในแชทที่แบบโอ้โหบูสุดจริงบูแม่งโคตรสุดบูแม่งแบกบูนั่นบูนี่นะคือสุดจริงบูกูบอกเลยนะคือกูยังเสียดายอยู่เลยที่บุรีรัมย์แม่งกล้าปล่อยได้ยังไงว่าอุตส่าห์แบบดองบูโนปิงมาแบบสองปีอะมึงนะเอามาลงแค่แบบสองสามแมตช์อะเออต่อซีซั่นแต่อยู่ดีแม่งประกาศปล่อยบูโนปิงตอนปล่อยนี่กูกูค่อนข้างช็อกนะเพราะตอนแรกอะกูคิดไว้ว่าอ่าบุรีรัมย์จะ drop เฟิร์สวันไปเป็นสตรีมเมอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ใช่ป่ะแล้วก็อาจจะเอาบูขึ้นมาเป็นตัวหลักนะแต่อยู่ดีปล่อยบูแล้วก็อ่าเรียกที่เอาดีฟอลต์เอ็นมาเป็นตัวหลักนะเดี๋ยวก็มาดูกันว่าการตัดสินใจของบุรีรัมย์จะเป็นการอ่าตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือเปล่านะยังไงก็รอดูแล้วกันนะเพราะถ้าพูดตามจริงบูโนปิงกับดีฟอลต์เอ็นนี่โอ้โหคือกูให้แบบหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะคือเท่ากันเลยนะคือบูโนปิงก็สุดส่วนดีฟอลต์เอ็นคนนั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เล่นพรสวรรค์อยู่แล้วนะการเล่นอะไรเขาก็วิเคราะห์อยู่แล้วคนนั้นนะ คือแบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะนะก็น่าจะแบบประมาณว่ารักพี่เสียดายน้องนะก็เลยต้องตัดสินใจนะแต่เลือกที่ปล่อยบูโนปิงมานะแต่คือกูบอกเลยว่าตอนนี้บุรีรัมย์น่าจะเริ่มเสียดายบูโนปิงแล้วแหละ เพราะว่าแม่งโชว์เยอะเกินนะซัมเมอร์ก็มีช็อตหลุดบ้างนะแต่ก็ต้องรอดูแหละอย่างที่บอกเลยว่ามันเป็น อีวอส New Blood นะหรือคือสายเลือดใหม่นะ ก็คือไม่มีแบบคนเดิมเลยก็คือเปลี่ยนใหม่ยกชุดก็ต้องรอให้เขาจูนกันติดก่อนนะ
มาสิ มาสิจ๊ะ
ในแชทบอก DNA โดนเอ้ยอะไรนะ เค โอ จี โดน DNA แน่นะคือช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ทำคลิปขยี้นะโอ้และตรงนี้นะทีมอีวอสเสียอีกสองตัวได้เป็นหกต่อศูนย์นะ ในนาทีที่หกโดนไปหกศูนย์นี่ถือว่าหยาบนะแล้วมึงดูเนี่ยคือบูมึงดูเขารอเล่นจังหวะนะคือหลายๆคนถามว่าเฮ้ยทำไมเล่นเด็กแค่นั้นทำไมไม่รีบ ulti คือ ที่เป็น เอ็กเอ็นมีแข่งไงมึงดูเนี่ยไอ้บ้าบูเขาไม่ ulti มั่วเนี่ยเขาเพิ่งจะมา ulti นะแต่แม่งเขาลืมดูไงว่าโมซาร์ทก็มีแข่งด้วยช็อตนี้แล้วแบบไปลงหัวโมซาร์ทนะแล้วช็อตนี้บูโรปิงยังเกี่ยวไปได้นะมึงรอดูเนี่ยนะเกี่ยวที่มันเอสไอ้สาม เอ็กเอ็นไปได้นะมึงดูแล้วกันนะการเล่นของบูโรปิงแม่งฉลาดมากกูบอกเลยนะคือแบบเรียกโคตรสุดอะเด็กคนเนี้ยกูบอกเลยนะ เอฟ ซี อีวอจงภูมิใจที่ได้บูโนปิงมาเพราะกูกล้าพูดเต็มปากเลยว่าบูโนปิงนี่คือป่า tier S ของประเทศไทยเว้ยนะหรือคือ rank สูงสุดอะมึงก็จะบ้านจะมี rank S rank A rank B rank D rank C นะคือ tier S นี่คือสูงสุดแล้วของไทยนะซึ่งบูโนปิงคือหนึ่งใน jungle tier S กูกล้าพูดเลยนะคือสุดจัดจริงๆ การเล่นของเขานี่แบบฉลาดและคือไอ้เหี้ยอายุยังน้อยอยู่เลยนะเพิ่งจะสิบห้าสิบหกอ่ะ เออยังแบบแข่งได้อีกยาวๆอ่ะนะ กูเชื่อเลยว่า EVOS แม่งไม่ปล่อยบูโนปิงไปง่ายแน่นอนถึงแม้แบบอ่า line up นี้จะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเขาเสริม line up ในซีซั่นหน้าๆนะกูเชื่อว่ายังจะมีบูโนปิงในนั้นอยู่เว้ยว่าบูโนปิงแม่งแบบสุดจัดนะกูเริ่มเหนื่อยแล้วขอกินน้ำแป๊บนึงทุกคนนี่ขนาดมันยังไม่บวกกันกูยังแบบตื่นเต้นขนาดนี้มึงคิดเอาแล้วกันนะ แปดต่อหนึ่งไม่ต้องตกใจนะ เอฟ ซี EVOS ไม่ต้องห่วงนะคนแบกอยู่นี่นะคนแบกอยู่ที่ซิลนะมึงจับตาไปที่ซิลเลยนะหลังสิบนาทีเนี่ยเวลาบวกกันเขา cut fight เลย cut fight คืออะไรก็คือแบบแยก fight แล้วก็ไปแบบคนเดียวไปจัดการ fight ด้านหลังอะนะสองสามตัวเนี่ยนะไปกักไว้นะแล้วก็เล่นอยู่คนเดียวแล้วก็ให้เพื่อนอีกสี่คนแม่งเล่นอยู่ fight ข้างหน้าแบบชิวๆอะเออนั่นแหละคือสิ่งที่บูโนปิงทำโอ้แล้วตรงนี้บูโนปิงเหมือนจะโดนหรือเปล่าไอ้เหี้ยห้าต่อหนึ่ง motherfucker โอ้ยเหี้ยเอ้ยน้องบูกูแตกว่ะนั่นอย่างที่บอกเห็นว่าเจ็ดนาทีสิบต่อหนึ่งนะนะมึงได้แค่นี้แหละ เค โอ จี เดี๋ยวมึงรอดูนะบูโนปิงจะพังงานแล้ว อ่า แล้วช็อตนี้มารู้สึกว่าแน่ได้มาหนึ่งตัวหรือเปล่าได้ carry กล้องนะเฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ช็อตนี้ยังไม่ได้ คือมันมีช็อตหนึ่งที่แบบบูโนปิงเลือดน่าจะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะแล้วโมซาร์ทเลือดแม่งเกือบเต็มอ่ะไล่บูโนปิงมาบูโนปิงสวนไปแม่งแตกอ่ะเออโมซาร์ทแตกบูโนปิงไม่แตกอ่ะช็อตนั้นอ่ะนะจะไม่ได้ได้นาทีที่สิบกว่านี่แหละนะยังไงก็รอดูแล้วกันนะอย่ารีเว้ยมันไม่ตื่นเต้นเว้ยมึงต้องลุ้นไปแบบพร้อมๆกันแบบนี้มันถึงจะตื่นเต้นและคือบูโนปิงเป็นคนที่แบบเล่น passive ของซิลได้ดีมากก็คือเก็บครบสาม stack แล้ว skill สองรี cooldown นะบูโนปิงแม่งทำตรงนั้นได้ดีมากนะแล้วก็เป็นคนที่กล้าเล่นมากนะโอ้โหแล้วมึงดูไอ้เหี้ยเข้ามาเปิดเลยนะมึงดูดิโอ้โหเนี่ยเข้ามาเปิด fight ให้เพื่อนนะแล้วก็ตัวเองก็ออกไปไงเพราะว่าแบบซิลมันเป็นชุดๆอยู่แล้วไงนะแล้วตรงนี้ดูคิวยูมาไอ้เหี้ยแล้วก็โดดโดนมอนซีสัตว์เห็นได้ไงวะแล้วมึงดูบูโนปิงนะมึงดูบูบูโนปิงเล่นจังหวะนะปั๊บปั๊บเป็นไงแตกปั๊บแล้วก็บูโนปิงกระโดดออกได้อย่างที่บอกว่าเล่นเล่นจังหวะดีมากอ่านี่แหละช็อตนี้แหละมึงรอดูนะมึงรอดูช็อตนี้มึงรอดูช็อตนี้ มึงรอดูช็อตนี้ดีมึงรอดูช็อตนี้ดี มึงรอดูเลือดบูมึงดูไอ้เหี้ยมึงดูเลือดบูแล้วมึงดูไอ้เหี้ยกระโดดสวนมาแล้วโมซาร์ทแตกโอ้โหสุดจัดกูบอกเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรสุดอ่ะมึงคิดดูถ้าเป็นป่าคนอื่นเลือดเหลือแค่นั้นมึงว่าเขายังจะกล้ากระโดดเข้ามา ulti ไหมเพราะแบบโดนเหี้ยอะไรนิดเดียวคือแตกเลยนะแต่บูโนปิงแม่งกล้าทำอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไงเนี่ยน่าเริ่มเกมเริ่มขึ้นมาทางฝั่งอีโวแล้วสังเกตการเงินที่ห่างกันแค่แบบพันพันเดียวเองนะแล้วก็แบบไม่ได้เยอะเลยแล้วก็ score kill ห้าต่อสิบสองนะเริ่มมาแล้วนะ คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อมไม้นะทุกคนนะเพราะน้ำลายเต็มไม้แล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกนะอาจจะมีอยู่นะมันมีช็อตอมไม้แล้วไม่ต้องห่วงนะ พวกมึงไม่ต้องไอ้นี่อยู่แล้วเลยไม่ต้องสืบอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูกันจังหวะขึ้นมงขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเอาคาบอกก็มีกูพูดแค่นี้แหละนะ spoil นิดๆหน่อยๆ คือกูเคยเป็นแฟนคลับอีโวไงใจชื้นขึ้นมาทันทีเลยเหี้ยเห็นบูโนปิงเล่นได้แบบนี้อยากกลับมาเชียร์อีโวเลยในซีซั่นเนี้ย นะแต่คือด้วยความที่ line up อย่างที่กูบอกเลยว่าหวังแชมป์ยากโอ้โหแล้วตรงนี้ไอ้เหี้ยคือเขาเล่นแชมป์กันแล้วตรงนี้ไม่ตายนะมึงดูอีโวช็อตนี้แม่งค่อยหลวงปู่เข็มหรือเปล่าคือช็อตนี้ไม่ตายสักตัวแล้วบูโนปิงไปเกี่ยวโมซาร์ทมาได้นะมึงดูคนที่ไปเกี่ยวโมซาร์ทเมื่อกี้คือบูโนปิงนะเป็นไงไอ้เหี้ยเพื่อนโดนโคตรหนักไม่แตกนะบูโนปิงเข้าไปเกี่ยวโมซาร์ทนะโอ้โหสุดจัดจริงๆไอเด็กหนุ่มคนนี้แล้วมึงดูจังหวะการเล่น position ของเขาดูเนี่ยนะเพื่อนกลับไปเติมเลือดตัวเองแม่งเปิด vision ให้ว่าเออเนี่ยนะฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะแล้วก็มา split push นะคือแม่งสุดจัดจริงๆเด็กหนุ่มคนนี้นะพรสวรรค์สูงอ่ะกูบอกเลย นะเมื่อกี้กูพูดถึงตรงไหนกูบอกว่า line up EVOS ของซีซั่นนี้นะก็เอาจริงหวังผลแชมป์ยากอะยากแบบยากมากเลยกูพูดเลยนะว่าด้วยความที่มอนซีบีลีฟอะไรพวกเนี้ยเขาก็แบบไม่ได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็โอ้โหแล้วตรงนี้โดนเปิดมาแล้วตรงนี้มึงรอดูบูโนปิงเข้ามาไอ้เหี้ยเนี่ยนะคัดไฟไว้ข้างหลังสามคนบูโนปิงไม่ตายนะแต่เขาไปคัดไฟไว้แล้วก็เกี่ยวกาเบี้ยวมาได้นะมึงดูดิเมื่อกี้เพื่อนแบบเล่นเล่นกันอยู่ข้างหน้าบูโนปิงกระโดดเข้ามาแม่ง เค โอ จี ถอยไปสามแล้วบูโนปิงแม่งแบบคัดไว้สามคนเลยนะ <laughs> ในแชทบอก DNA รวมวาร์ปแชทซัมเมอร์หน่อยครับคืออะไรวะ รวมช็อตวาร์ปเออวาร์ปแชทที่อะไรรวมช็อตวาร์ปซัมเมอร์หน่อยครับ เกมล่าสุดมันเกิดอะไรขึ้นอยู่อันนี้คือกู reaction ตอนที่เขากำลังแข่งกันอยู่เนี่ยคือกูไม่ได้ดูเกมสามเลยนี่คือเกมที่สองนะในเกมแรกนะเดี๋ยวมีเหมือนกันนะโอ้โหแล้วตรงนี้มึงดูโอ้ใส่กันโคตรสุดนะแล้วบูโนปิงกระโดดไปเกี่ยวได้อีกโอ้มึงดู carry กล้องแตกนะเนี่ยนะ เริ่มมาแล้วนะกูบอกเลยว่าเริ่มมาแล้วนะ อ่ะแล้วมึงดูช็อตนี้หลบโคตรสวยนะแล้วก็เนี่ยไม่แตกด้วยอ่ะบูโนปิงอ่ะนะดูดิ เชี่ย คือการเล่นของบูโนปิงมันสุดจัดจริงๆว่ะทุกคนนะ คือ เอฟ ซี วอตคือต้องยอมรับเด็กคนนี้อ่ะกูพูดแค่นี้แหละนะไม่เป็นสองรองใครแน่นอนดีไม่ดีนะกูพูดตรงๆเลยถ้าเทียบกับรัฐตอนนี้ดีไม่ดีบูอาจจะกินรัฐก็ได้นะเพราะว่าถ้าใครได้ดูคลิปอวยน้องบูนะมีเกมหนึ่งนะในชิงแชมป์โปรลีกซีซั่นสี่บูโนปิงตบรัฐยับนะสองเกมนะอันนี้อย่าหาว่ากูคุยนะใครไม่เชื่อลองย้อนไปดูในช่องได้นะปะทะรัฐแชมป์โลกของปีสองพันสิบแปดบูโนปิงตบนะในชิงแชมป์โปรลีกซีซั่นสี่ด้วยนะไม่ใช่แบบเกมการแข่งขันเก็บคะแนนอะไรนะในชิงแชมป์นะแต่บูโนปิงตบรัฐอ่ะมึงคิดว่ากันนั่นคลิปเมื่อน่าจะเกือบสองปีที่แล้วนะมึงคิดว่าสองปีที่แล้วแม่งยังโหดขนาดนี้แล้วปัจจุบันนี้ไอ้ที่ฟูมฟักมาจากบุรีรัมย์อ่ะนะคือหลายๆคนรู้แล้วว่าบุรีรัมย์เป็นสโมสรที่เพาะเลี้ยงไม่ใช่เพาะเลี้ยงดิที่แบบสั่งสอนนักกีฬาได้ดีมากนะเป็นบุรีแบบเป็นสโมสรชั้นนำของประเทศอ่ะแล้วบูโนปิงเขาแบบฟูมฟักอยู่นั่นมานะพอโตเต็มที่นะอยู่ดีบุรีรัมย์แม่งแบบปล่อยบูโนปิงมาโอ้โหอีโวตเห็นไม่ได้นะพอเด็กพรสวรรค์อย่างนี้อีโวตเห็นไม่ได้นะต้องแบบรีบเก็บไว้นะก็เลยแบบซื้อตัวมานะแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะ คือเล่นได้เถื่อนมากกูบอกเลย ถ้ามึงสังเกตตอนนี้การเงินอีโวตนำแล้วนะคิดว่าการจากที่นำสิบต่อหนึ่งอะนะพลิกกลับมาได้ขนาดนี้ เชื่อแม่งสุดจัดจริงๆจากที่ตามเลย แล้วมึงดูช็อตนี้มึงว่ามึงว่าพวกมึงจะกล้าเขาป่ะมึงดูบูเข้าอ่ะไอ้เหี้ยยิ่งแต่แล้วมึงดูเนี่ยคัดไฟไว้เลยนะตัว damage สองตัวมึงดูโดนบูโนปิงจัดหนักอยู่ข้างหลังนะแล้วเพื่อนเข้ามาเล่นกับไอ้พวกที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะแล้วคือมึงดูบูโนปิงแม่งทำสวยแบบสวยสัตว์เลยอ่ะนะแล้วช็อตเนี้ยปอซ่าแม่งไม่ชุบถ้าถ้าช็อตนี้ปอซ่าชุบทีมอีโวจะไม่เสียเลยแต่ปอปอซ่ามันน่าชุบไม่ทันแหละมันโดน stun นะแต่คือแบบบูโนปิงเข้าไปคัด carry กล้องแล้วก็เข้าไปคัดดุยคิวยูให้แล้วคือดุยคิวยูเตะ carry กล้องแม่ง low เล่นไม่ได้นะคือมึงดูนะไอ้เหี้ยแม่งสุดจัดอ่ะเออกูบอกเลยแม่งโคตรสุดอยากจะอมไม้แล้วเนี่ยทุกคน แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบนะอ่าแล้วตรงนี้อ่าได้นะคือแบบเล่นชิวๆเลยนะเพราะว่าป่าไม่อยู่แล้วไงแล้วบูโนปิงก็ไป split push ด้านล่างต่อนะแล้วมึงรอดูนะตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือแค่ดุยคิวยูแล้วก็ carry กล้องนะมึงรอดูบูโนปิงเข้าไปเล่นนะมึงดูมึงดูบูโนปิงเข้าไปเล่น มึงดูไอ้เหี้ยแม่งคัดไฟไปเลยเนี่ยถ้าช็อตนี้บีลิฟตีบ้านเนี่ยนะจบตั้งแต่ตอนนี้นะแต่แบบบีลิฟอยากไปตีคนไงเนี่ยมึงดูคือบ้านมันเหลือแบบนิดเดียวถ้าบีลิฟ carry เมื่อกี้ตีบ้านก็จบละ นะแต่คือพากันเล่นเยอะเกินไงนะแต่คือเกมมันชิลแล้วเนี่ยนะเกมเป็นของอีโวเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ครับแต่ว่าเสียหายไปเยอะมากครับสำหรับทางเคลจี
โอ้แม่งสุดจัดจริงๆบูโนปิงนะ
ใส่ไล่คนอยู่ครับบูโนปิงแล้วเป็นจังหวะที่
แม่งโคตรสุดกูพูดเลย
ปิดไม่ลงครับฟิลิป โดนสามเอ็นไล่ออกไปก่อนครับแล้วตายครับทั้งคู่ครับ ยังไม่จบครับสงครามยังไม่จบครับ ศพไม่ได้ครับสิบเจ็ดต่อสิบสามคิวครับยังไม่รู้ว่าใครจะได้แต้มนี้ไปครับ
กูเจ็บคอแล้วที่เงี้ยไม่ใช่อะไร <laughs> เริ่มแม่งเจ็บคอแล้วไอ้สัตว์ ถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยนะทุกคนนะเพื่อความแบบสนุกของคลิปนะ คือเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเราจะไม่พูดคำหยาบเลย อันนี้ก็เพื่อความบันเทิงนะเวลาทำคลิป reaction นี่รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แต่เวลาทำคลิปขยี้ที่พวกมึงก็สามารถรับชมเอาสาระความรู้ได้นะว่าแบบเออมันพลาดอะไรยังไงตรงไหนนะเผื่อบางคนมองไม่ทันไงน่าแต่คือกูแบบมีสิบตาไงกูเลยมองทัน
เล่นได้ไม่เต็มครับสำหรับทางฝั่งของ เอ็กเอ็น
และตรงนี้บูโรปิงมาแล้วยังไงเอ่ย
ก่อนนะรู้รู้แหละ
อ่าปอซ่าเปิด vision ให้โอ้โหแล้วโดนดุยคิวยูโดดเข้าไปเสียเลือดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะเป็น roam นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นซอดากอนตัวเต็มไว้นะแล้วคือบูโนปิงแม่งไปทำ creep เลนล่างไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคือเล่นยากอ่ะกูบอกเลยมึงดูเนี่ยเขาฉลาดนะเขาไปทำ creep เลนล่างแล้วก็คือทีม เค โอ จี ก็ต้องแบบไปเล่นเลนล่างใช่ป่ะแล้วบูโนปิงก็กลับมาเอาแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยใครจะได้ไข่ไปแล้วเป็นปอซ่าที่ได้ไข่ไปนะแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยบูโนปิงกระโดดเข้ามาโอ้โหบูโนปิงแตกแต่มีก่อเกิดอยู่แล้วคือกระโดดเข้ามาแล้วเกี่ยวใครได้แล้วตรงนี้กดแข็งไปมึงดูคือแบบตาน้องเขาคือเร็วมากกูบอกเลยนะแล้วเมื่อกี้ไม่แตกนะโอ้โห เชี่ยแม่งสุดจัดว่ะบูโนปิงอ่ะ ที่แบบปั๊บปั๊บขายแข็งซื้อเกิดขายเกิดซื้อแข็งเมื่อกี้เขาขายเกิดแล้วก็ซื้อแข่งมานะแล้วก็ขายแข็งแล้วก็กลับมาซื้อเกิดอีกมึงดูดิโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงสุดจัดจริงๆนะเขามีกี่มือวะเนี่ยนะบูเขามีกี่มือวะกูอยากรู้สึกเกิดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือฉลาดมากนะถ้าใครได้ดูแบบเกมที่เขาหนึ่งหนึ่งกับอีเลสชิงแชมป์หนึ่งหนึ่งของ Pro League น่าจะซีซั่นห้าป่าวะซีซั่นห้าหรือซีซั่นสี่เนี่ยนะคือแม่งเล่นโคตรฉลาดดังนั้นกูก็เคย reaction ไปแล้วนะไปหาดูเอานะจำไม่ได้ว่าแบบตอนไหนน่าจะนานแล้วแหละนะคือตอนนั้นเขาขายซื้อเยอะมากนะขายก่อเกิดซื้อแข็งซื้อของ roam ซื้ออันนี้คือแบบแม่งภายในเวลาเวลาห้าหกวิอ่ะคือเขาทำจิ๊บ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 ไอ้เหี้ยคือแบบ what the fuck คือแม่งสุดจัดจริงๆนะแล้วกูก็เห็นแววของเด็กคนนั้นมาตั้งแต่นั้นแหละนะแล้วกูก็อวยมาตลอดนะถึงแม้แบบช่วงนี้กูอวยหลายคนก็บอกเหี้ยก็อวยเกินไปนั่นนู่นนี่นั่นหลายๆคนก็มาบ่นให้กูนะคือถ้ากูอวยใครอ่ะนะมึงจงเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นเถอะนะว่าสายตากูมองไม่ผิดหรอกไอ้เหี้ยนะคือเด็กคนนี้มันต้องมีของจริงไม่งั้นกูไม่อวยนะถึงแม้สกอร์ของบูโนปิงอาจจะไม่ได้สวยหรูนะสองสามเจ็ดแต่คือเขาทำเยอะมากนะอย่างที่พวกมึงเห็นแหละนะจังหวะการเข้าคัดฟงคัดไฟให้ทีมนะแล้วมึงดูโอ้โหเหี้ยเดินเข้ามาตีป้อมชิวๆเลยนะคือไม่สนอะไรเลยบูโนปิง สุดจัดจริงๆว่ะ แล้วคือในเกมนี้รู้สึกว่าเขาจะทำ damage เยอะที่สุดในทีมอะทั้งที่แบบมี carry มี mage damage นะแต่คือแบบบูโนปิงแม่งทำ damage เยอะที่สุดในทีมเกมเนี่ย กูบอกเลยแล้วจังหวะขึ้นบ้านตรงนี้ยังไงเอ่ย
ก็มาฮะ
แล้วมึงรอดูช็อตนี้นะเป็นช็อตการคัด fight ที่โคตรพ่อโคตรแม่สวยป่ากับ carry ทำเหี้ยอะไรไม่ได้มึงดูป่ากับ carry อยู่กับบูโนปิงมึงดูเพื่อนเขาสี่คนลุมมึงดูป่ากับ carry บูโนปิงแม่งเอาคนเดียวอยู่อะนะมึงคิดเอาแล้วกันนะมึงดูแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งสุดจัดอะไอ้เหี้ยคือก็จะไม่อมไม้แล้วแต่มึงดูดิมึงดูบูโนปิงเล่นดิทุกคนคือแบบโคตรสุดกูบอกเลยนะคือเมื่อกี้ป่ากับ carry คือแบบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอะคือแบบ เค โอ จี บอกเฮ้ยปราบ carry กูไปไหนวะคือโอ้โหบูโนปิงแม่งคัดสวยสวยแบบไอ้เหี้ยคือโคตรสวยกูบอกเลยนะเพราะยังไงก็อย่าลืมนะติดตามแล้วก็เชื่อมั่นบูโนปิงด้วยนะกูเชื่อว่านี่แหละถ้าอีโวจะได้เข้ารอบออฟไลน์ก็เป็นเพราะเด็กคนนี้นี่แหละนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เปิดเกมแรก เจอ กว่า